อ่าครับวันนี้เรา ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
เรามาเล่นโดรนที่สนามฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ ดูซิว่าเราจะบังคับได้ไกลแค่ไหน อ่าครับผมจะไปไกลสุดครับพี่ผมจะไปไกลครับไป ยี่สิบเมตร สามสิบเมตร ไปได้ครึ่งสนามฟุตบอลแล้วครับตอนนี้ ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ เออคุณดาวเดินไปเดินไป หกสิบเมตร เอาละครับคราวนี้กลับหน้ากลับหลังแล้วครูถุงงงครับตอนนี้ โอ้ได้แล้วครับเกือบ เกือบร้อยเมตรได้อยู่เกือบร้อยเมตรได้ครับเกือบร้อยเมตรได้ครับ ได้ร้อยเมตรได้ครับอันนี้เอากลับคืนมาครับอันนี้ เห็นไหมนะเห็นไหมนะ เอาไปไกลลองซูมก็ได้มันมีซูมอยู่มือถือ หนึ่งร้อยเมตรครับได้ครับหนึ่งร้อยเมตรได้แน่นอนครับกลับมาแล้วครับนี่ นี่ครับกลับมาแล้วครับ โอเคครับแสดงว่า สามารถบินไปถึงนู่นสนามฟุตบอล ได้ครับได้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  นี่ครับใกล้ๆนะครับใกล้ๆ สู้ลมนะครับสู้สู้ลมไหมนะครับตอนนี้ ท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการซื้อนะครับบังคับได้แน่นอนหนึ่งร้อยเมตรเพียงแต่ว่า เจอลมไม่ได้ครับปลิวครับปลิวต้องบังคับไปข้างหน้าอย่างเดียว โอเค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  อ่ะสำหรับคลิปนี้เช็คความไกลของมันได้ เป็นร้อยเลยครับเป็นร้อยเมตรเลย โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมติดตามเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงสวัสดีครับลงจอครับ นี่นิ่งครับนิ่ง ทำไมนี่มันงอวะ ปิดยังเนี่ย อันนี้มันงอเพราะอะไร
บิดตรงไหนอะพี่ กดตรงไหนอะ กดอยู่ตรงไหน
โอ้ ฮะ
กดอยู่ตรงไหน